สวัสดีครับ จากร้าน BK การเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวส่งงานให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรถบรรทุกการเกษตรแบบเอวอ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ขนาด 7 แรงนะครับ 7 แรงถึง 8 แรงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอวอ่อนก็คือออปชั่นนะครับ ก็จะมีขับ 2 ขับ 4 แล้วก็มีดัมนะครับ แล้วก็มี 4 เกียร์เดินหน้านะครับ 2 เกียร์ถอยนะครับ แล้วก็มีคลัตช์มีเบรกแล้วก็มีคันเร่งนะครับ นี่ก็เป็นแผง control ก็มีสวิตช์ แล้วก็ ไฟหน้านะครับ ส่วนไฟเลี้ยวอะไรก็คือญี่ปุ่นเขาไม่ได้ใส่มานะครับ แล้วก็มีประตูสองข้างนะครับ นั่งตรงนี้นั่งได้หนึ่งคนแล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ใส่เบาะนั่งได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ บรรทุกได้500นะครับ ถึง500 600 700โลได้ครับ ดูนะครับ เราจะทดสอบขับ2นะครับ แล้วก็ถ้ารถหนักเราก็ใส่เกียร์ช้านะครับ วิ่งช้าหนึ่งหนึ่ง นี่เกียร์สองนี่โลอันนี้ ขับสองนะครับ เราจะลงร่องจนดูนะครับ ขับสองอยู่นะครับ ดูนะครับ เนี่ย ขับสองขึ้นไม่ได้เราใส่ขับสี่ดูนะครับ ขับสี่แล้วนะครับ รถเปล่าลองดูขับสองดูนะครับ ขับสองนะครับ ใส่ขับสี่ครับ โอเคขอบคุณครับ